ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ณ เช้าวันนี้ก็จะมาพูดจากันในเรื่องการดับทุกข์ทางใจ นะ ก็อยากจะมาพูดจากัน การที่มนุษย์เรา นะ ถ้าเราเรียนรู้ชีวิต ตามความเป็นจริงกัน เราจะเห็นว่ามนุษย์เรา ที่มีจิตใจที่สมบูรณ์นั้น ก็เป็นธรรมชาตินะของชีวิตที่ต้องไขว่คว้าแก้ไข ความทุกข์ทางกายบ้างความทุกข์ทางใจบ้าง โดยใช้กระแสชาวโลกตามปกติ ที่แสวงหาเพื่อจะแก้ไขให้คลายความทุกข์ใจทุกข์กาย จึงได้แสวงหาวัตถุปัจจัยสี่ภายนอก เอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เสพสิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ ตามกระแสต่างๆเพื่อคาดหวัง ว่าชีวิตของเราจะได้มีความสุขกายสุขใจ แต่เท่าที่เรา สังเกตและพิจารณากัน ก็ปรากฏว่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในการที่เรา หาเหตุปัจจัยสี่มาดูแลกายมาดูแลจิตใจของเรา ให้เกิดรักษาความสุขหรือเกิดความสุขเอาไว้ แต่นี้เท่าที่เราได้ดูกันนะครับ จากที่เราได้เห็นตำนานเนี่ยเขาใช้ชีวิตกัน ด้วยความสุขทางใจ และความเคารพศีลธรรมนะครับทำให้ มีชีวิตกลางๆนะครับ ไม่ได้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเพื่อจะเสพภายนอกปัจจัยสี่กัน นะครับบางทีเราก็เห็นความแตกต่างระหว่างสังคมโลกยุคใหม่ และสังคมโลกยุคโบราณ นะครับ ชีวิตคนโบราณจึงมีความมั่นใจในเรื่องกำลังใจนะครับที่ จะดูแลกันที่จะใช้ชีวิตกันด้วยความพอดี ด้วยเหตุที่จะต้องเล่าสู่กันฟังอย่างนี้ ก็ต้องน้อมสิ่งที่เป็นวิธีการในการที่จะดับทุกข์ทางใจของเรา ในยุคใหม่ยุคเก่าก็ตาม ก็มีเหตุผลนะครับที่ เราจะต้องศึกษากัน ถ้าที่สังเกตดูเนี่ยในยุคปัจจุบันแล้ว นะการที่ดับทุกข์นะในกระแส ธรรมะ และก็ใช้ชีวิตตามปกตินั้น การที่เราต้องน้อมดูเรื่อง ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคก็เป็นส่วนที่เราต้องพิจารณาธรรมข้อนี้ ว่าชีวิตของเรานั้นเหตุผลอะไรทำไมจึงต้องทุกข์ทางใจ นะครับความจริงทุกข์ใจเนี่ย ถ้าเราจะเห็นว่ากระแสโลก พอเรารู้สึกถูกอกถูกใจเราก็เพลิดเพลินไปนะครับจนไม่รู้สึกว่านั่นคือความทุกข์อย่างหนึ่งเหมือนกัน การที่จิตใจของเราเกิดรับรู้เกิดมีการตื่นขึ้นมา จนเกิดความพึงพอใจก็เป็นส่วนหนึ่งของการ มีทุกข์ทำให้เกิดความพึงพอใจได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจะพูด เรื่องความพึงพอใจเป็นทุกข์ก็จะเป็นเรื่องโต้แย้งกัน จึงพูดสิ่งที่ อาการที่ใจเกิดนั้นเขาเรียกกันว่าทุกข์ นะครับทุกข์ เกิดเหตุที่ใจเสียก่อน นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุที่ใจนั้น ก็เป็นเรื่อง เราต้องเสพจากความรู้สึกนะครับจากการรับต่างๆนะครับสมัยอดีตนั้นเราเคย ได้ยินได้ฟังเสียงเครื่องไฟมีการโฆษณา ตามวัดไกลๆนะครับ เรายังมีความรู้สึก นะตื่นตาตื่นใจทั้งๆที่เรา ยังไม่ได้ไปถึงวัดยังไม่ได้ไปพบสิ่งที่ปรากฏทางเสียง ก็ตามนี่นะครับ แต่สิ่งที่เรา คาดหวังจะมุ่งหวัง และจินตนาการความสุขนั้น ก็รอคอยนะครับนะเกิดความรู้สึกคาดหวังแล้วก็รอคอย จะได้เห็นจริงๆได้ยินแค่เสียงแต่ยังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้เอาร่างกายไปเกี่ยวข้องนะครับไปเสพสิ่งที่เป็นความสุขทางใจ เหล่านี้ทำให้เราได้น้อม สิ่งสำคัญของเรื่องชีวิตกัน นะครับ ตามที่เราพิจารณาเนี่ยเหตุแห่งความเป็นทุกข์เกิดที่ใจนั้น จึงต้องมาเรียนรู้การดับทุกข์ที่ใจกันว่ามีขั้นตอนอย่างไรกันบ้าง ทุกข์ที่เกิดจากใจเนี่ยนะครับ ตามที่ ได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกขึ้นมาณบัดนี้ด้วยนะครับจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา 2-3 วันด้วย ก็ทำให้ต้องคิดว่าเอ๊ะเรามาเล่าสู่กันฟังบ้างก็ดีเหมือนกัน ถ้าหากว่าเราใช้ชีวิตในกระแสโลกนี่นะครับ เราไม่มีโอกาสที่จะครองความสุขทางใจของเรา ให้ถาวรได้เลยนะครับ ตอนที่เรามีเรี่ยวมีแรงมีสุขภาพดีเนี่ยนะครับ เราก็คาดหวังจินตนาการในสิ่งที่เรารักเราชอบ เราพึงพอใจ ว่านั่นคือความสุขของเรานะครับ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วสิ่งต่างๆไม่มีคงที่แล้วก็ไม่เที่ยง และเราก็ไม่สามารถที่จะยึดมั่นถือมั่นสิ่งต่างๆ เหล่านั้นเอาไว้เป็นเรื่อง คงที่ได้นั่นเองนะครับ ก็มีเกิดขึ้นมามีเสื่อมมีหมดไปมีเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ เพราะถ้าหากว่าเรา หยิบสัจธรรมเหล่านี้นะสังเกตดูให้ลึกซึ้งหรือให้ เข้าใจเนี่ยเราก็จะ ดู มนุษย์เราเลยแล้วกันเพราะว่า ทุกคนต้องมีปู่ย่าตายายแน่นอนนะครับการที่เราได้เกิดมาณปัจจุบันอย่างนี้ เรามีปู่ย่าตายายมีลูกมีหลานมี บรรพบุรุษเรานะฮะตั้งแต่อดีตสู่ ขณะนี้เนี่ยก็มีตำนาน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีตำนาน เราก็จะเห็นความทุกข์ที่เกิดจากความไม่เที่ยงเหล่านี้นะครับ ความทุกข์จากความไม่เที่ยงทำให้เราต้องน้อมเสมอ ว่าเราจะแก้ทุกข์ทางใจของเราจากความจริงกันแบบไหนบ้าง เท่าที่เรา ได้ศึกษาพระธรรมเนี่ยก็มีสองทาง นะครับ แต่จะประกอบเส้นทางแห่งการกระทำก็คือทานศีลสมาธิปัญญา นะฮะ แต่เหตุจากทางที่เราต้องกระทำอย่างนี้ มาหาวิธีการกระทำการแก้ไขทุกข์ที่เกิดจากใจของเรา นะครับ ก็ต้องมาน้อมพิจารณาเรื่อง ทำไมมันทุกข์ใจเหตุจากใจมันเกิดจากตรงไหน นะครับ ก็จึงมาน้อมดูว่าการที่เรา มีร่างกายที่สมบูรณ์มีการรับรู้ที่พร้อมเนี่ยนะฮะ มีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะครับที่มีความพร้อม ก็ทำให้เราต้องมานั่งเรียนรู้กันในเรื่องฝึกอบรมตัวเองกัน โดยการ ระลึก ถึงครูบาอาจารย์นะครับ สิ่งที่เราคุ้นเคยกันเสมอคือเรื่องการอ่อนน้อม ต่อครูบาอาจารย์ต่อคุณพ่อคุณแม่ นะครับจึงมีคำว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ขึ้นมานะครับ ด้วยเหตุเหล่านี้ทำให้เรา มีการเรียนรู้การแก้ไขทุกข์ นะครับจากการรับรู้ของเรานั่นเองนะครับตาหูจมูกลิ้นกายนี่นะครับ เป็นการเรียนรู้และก็มีการรับรู้เข้าไป เพื่อจะให้ สิ่งที่การรับรู้นั้นมีผลกระทบ ที่ใจของเรานะครับ พอเราได้ดูติดตามดูแล้วถ้าผลกระทบเกิดที่ใจของเราจะเป็นฝ่ายกุศลหรือเป็นฝ่ายอกุศลก็ตาม นั่นหมายถึงความทุกข์เกิดที่ใจของเรานะครับ จะเป็นความ กุศลที่มุ่งว่านเกิดขึ้นด้วยความอยาก ก็เป็นทุกข์ แล้วก็อกุศลที่เป็นความที่ไม่ตั้งใจก็เป็นทุกข์ นะเพราะนั้นจึงมีการเรียนรู้ด้วยการเจริญสติ นะครับ เพื่อจะให้เกิดความรู้จักในการรับรู้ ของเราทางทุกทวารที่เราสามารถ เรียนรู้นะครับ จากการรับรู้ดังกล่าว ทีนี้ตามีหน้าที่รับรู้เนี่ยที่เราคุยกันเหมือนกัน ตามีหน้าที่รับรู้เรื่องภาพต่างๆปรากฏขึ้น นะครับและการรับรู้เหล่านี้ ก็จะวิ่งเข้าไปหาใจของเรา ให้จิตใจของเราเกิดสภาพ ยินดียินร้ายนั่นแหละครับ นะครับก็เช่นกันทุกส่วนนะฮะจะเป็นตาหูจมูกลิ้น กายสัมผัสต่างๆแล้วก็เป็นทั้งภายนอกเป็นทั้งภายในด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เรียนรู้จากการรับรู้ดังกล่าวก็เป็นผลทำให้ เราเข้าถึงจิตใจตัวเองด้วยนะครับ ที่เราฝึกแนวทางก็คือฝึกสติให้เกิดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแต่สิ่ง เหล่านี้ก็ไม่ได้หมายถึงเรา จะเป็นทางเดียวที่เราฝึกฝนแล้วเห็นความทุกข์ในใจของเราเนี่ยนะครับ ทีนี้จากการที่เราต้องน้อมสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน นำมาระลึกก็คือเรื่อง เอ๊ะทำไมต้องมีการ ดับทุกข์กันอย่างนี้หรือ ใช่ไหมฮะจริงๆแล้วการดับทุกข์เนี่ยหมายถึงการดับภพชาตินะครับ นะทางจิตใจของเราเนี่ยนะ ถ้าหากว่าใจของเราเนี่ยหมดการเกิดขึ้นก็คือหมดภพนั่นเองนะครับ จะหมดภพเวียนว่ายก็คือตรงจุดที่ใจมันยึดมั่น นะฮะถ้าใจเราหมดความทุกข์หมดความยึดมั่นถือมั่นก็หมดการเกิดเหมือนกัน เพราะมันเกิดความรู้สึก ไม่ยึดมั่นเสียแล้วก็หมดการ ที่จะต้องเวียนว่ายกันนะตามวิถีที่เราได้น้อมหลักเกณฑ์ในพระธรรมเอานำมาพิจารณากันด้วย นะครับจากที่เราเห็นทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรายึดกันยึดมั่นต่างๆจากภาพทำให้เกิดความพึงพอใจและก็ไม่พึงพอใจ นะครับความจริงจิตใจของเราเนี่ยเป็นเครื่องที่ เป็นเครื่องดูด เป็นเครื่องรับรู้เป็นสิ่งที่ปรากฏ นะครับแต่ ถ้ามีการฝึกฝนสติปัฏฐานก็ดีเนี่ยนะฮะ เราจะค่อยๆสังเกตดูว่าอาการ ที่เกิดตรงจิตใจนั้นมันมีสภาพ อย่างไรนะฮะเป็นศูนย์รวมในการรับ การเขาเรียกสั่งสม ภพชาติเลยนะครับถ้าหากว่าเราเจริญด้วยสมาธิไปก่อน แอบสังเกตดูขณะที่เราภาวนาก็ดีนะครับ การภาวนาทำให้ จิตใจของเราอยู่กับตัวเอง นะครับ หรือการฝึกความสงบเพื่อจะพักผ่อนผ่อนคลาย นะครับแล้วก็นำไปสู่ให้เกิดการเรียนรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทีนี้ส่วนเราดับทุกข์ทางใจ ไม่ใช่หมายถึงเราไปเรียนรู้เรื่องคุณวิเศษต่างๆนะครับ เมื่อเราเห็นเราสัมผัสจากสิ่งคุณวิเศษนั้น เราก็รู้เราก็ผ่านไปนะครับเราไม่ต้อง ไปเกี่ยวข้องจนกระทั่งจิตใจของเราไปยึดใหม่ ไปยึดสิ่งที่เป็นภายนอก ยึดสิ่งที่เป็น ไม่ได้แก้ไขทุกข์ทางใจ นะครับ แต่เราต้องน้อมสิ่งที่เป็นทางตรงของเราก็คือการมีสติ เมื่อสิ่งต่างๆที่ร่างกายของเราที่ตาหูจมูกลิ้น สัมผัสต่างๆนั้นเกิดขึ้น แล้วก็วิ่งหาจิตใจของเราให้รู้ว่าเรานั้น เป็นทุกข์ขนาดไหนนะครับ จริงๆแล้วพวกเราเนี่ย ชาวพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัยเนี่ยนะครับ หัวใจในการที่เราสร้างบุญจากการสร้างทานสั่งสมจากการเจริญ ศีลสมาธิปัญญา เพื่อเราจะเข้าถึงการดับทุกข์ทางใจนะครับ และเกิดประโยชน์คือสิ่งที่เกื้อกูลออกไปในการที่จะให้ มีสังคมนะต่างๆในพุทธบริษัทสีนั้น จงเก็บรักษาคุณงามความดี นะครับขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประโยชน์ให้เกิดขึ้น สืบทอดกันในสังคมนะครับ ในประเทศชาติเนี่ยนะครับใน จริงๆแล้วประเทศชาติเนี่ยหลักเกณฑ์สำคัญเนี่ยที่เราได้สังเกตมาแต่อดีตสู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ชาติเนี่ยนะฮะ ก็เปรียบเสมือนต้องมี ผู้ที่ คุ้มครองดูแลก็คือ พระมหากษัตริย์ที่เป็นประธานเนี่ยนะเป็นประมุขนะครับ แล้วก็มีหน้าที่บริหารหน้าที่ปกครองต่างๆที่ จะวาดระบบการจัดการให้สังคมนั้นเจริญไปด้วย จิตใจเจริญไปด้วย วัฒนธรรมอันดีงาม จนกระทั่งสิ่งที่เป็นทุกข์กันเนี่ยทั้งกระแสโลกก็จะเบาบางและเกิดความสันติสุขกัน นะครับแต่พร้อมทั้ง ถ้าเราเรียนรู้เป็นลึกซึ้งเนี่ยในกระแสธรรมก็จะดับทุกข์กัน นะทางใจกันได้นะครับ ทุกข์ทางใจกระแสธรรมที่เราต้องเปิดเป็นแนวทางตามวิถีนั้นก็มีอยู่สี่ทางสี่คู่ด้วยกันนะครับทีนี้ถ้าหากว่าเรา เพลิดเพลินมีความรู้สึก ปิติปรารถนาจะใช้ การแก้ไขทุกข์ทางใจอันปราณีตนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในการที่ จะชี้นำนะครับบอกกล่าวเพื่อให้เกิดแนวทาง ถ้าเรา ได้ยินแล้วเราก็คิดว่าเราสามารถที่จะ แก้ไขทุกข์ทางใจของเราให้ได้นี่นะครับ สำหรับประสบการณ์ ผู้พูดก็จะเล่าสู่กันฟังว่าไม่ใช่ของ ที่เราคิดแล้วเราจะแก้ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ติด หรือสัมผัสครูบาอาจารย์ที่มีความตั้งมั่นมาก่อนแล้ว เราก็ยากเหมือนกันนะที่จะมีการเรียนรู้จากสิ่งที่ เป็นตัว มรรคมีองค์แปดก็ดีจะเป็นอริยมรรคต่างๆก็ดีนะครับ ทีนี้ปัญญาดับทุกข์ทางจิตใจเนี่ยมีสี่เนื้อ แต่เนื้อแรกเนี่ยที่เราต้องพูดกันเนี่ยเป็นการดับทุกข์จากความโกรธเนี่ยไม่ให้มันยึดมั่นถือมั่นคงที่ เข้าไปในจิตใจของเราก็ยึดมั่นโกรธจนเกิดแรงพยาบาทเนี่ยนะ ถ้าจิตใจของเราเกิดจนกระทั่งมีความคิดมีความปรุงแต่งไปสู่ความพยาบาทก็นั่นหมายความว่าเรา เป็นคนกระแสโลกทางเดียวนะครับยังไม่ได้แก้ไขยังยึดมั่นอยู่ยังมีความโกรธความพยาบาทกันอยู่ นะครับที่เรา ทุกข์ที่เกิดเหล่านี้ทุกข์ที่จะต้องสู่การแก้ไขโดยหลักของพระธรรมคำสอน จึงสามารถแก้ไขได้นะครับถ้าเรา เบี่ยงเบนแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ นะครับ ถ้าเราใช้หลักพระธรรมคำสอนเอามาสู่การกระทำให้เห็นจิตใจของเรา ซึ่งกำลังเป็นทุกข์นั้น ก็จะสามารถผ่อนคลายบรรเทาเป็นเบื้องต้นนี่นะครับ แรกๆเนี่ยนะเมื่อเราเห็นเนี่ยก็ดับได้ถ้าเรามีการฝึกแยกรูปแยกนามนะฮะ แยกกายแยกใจหรือก่อนจะคำว่าแยกเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้เรื่องมารู้จักกายรู้จักใจ หรือมารู้จักรูปรู้จักนาม กันให้ได้ซะก่อนเนี่ยก็จะดีนะครับ ถ้าเราใช้ความคิดไปบังคับไปดับ นะมันก็ยากไม่ได้นะครับ มันจะค้างค้างมันสะสมทำให้บีบคั้นร่างกายไปด้วย นะทำให้เราเรียกสุดโต่งก็เป็นได้ นะถ้าหากว่าเราจะใช้วิธีการ ดับทุกข์ทางใจเป็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับไม่ให้สะสมเนี่ย ก็มาเรียนรู้เรื่อง อะไรหนอที่เรียกว่ากายอะไรหนอที่เรียกว่าใจนะครับ อะไรหนอที่เป็นธาตุสี่ ก็มาดูอย่างนี้คือฝึกการระลึกเข้าไปตามความเป็นจริงของเรานะครับ ถ้าเรามาเรียนรู้กายก็ต้องดูธาตุสี่ถ้ามาเรียนรู้เรื่องจิตใจก็มาดูเรื่อง การเกิดขึ้นการกระทบกระทั่ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะครับ ทางจิตใจที่เกิดแล้วก็มาดูตามอย่างนี้ พอเรารู้จักเนี่ยนะฮะที่เท่าประสบการณ์ดูเนี่ยถ้าเรารู้จัก ก็นั่นหมายถึงเรารู้จักเหตุ นะครับ ของที่เป็นทุกข์เนี่ยทุกข์จากรูปหรือทุกข์จากนามเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราค่อยๆพัฒนาเนี่ย ทำเบาๆทำไปแบบตั้งอกตั้งใจแต่ไม่ยึดมั่นไม่ให้มันบีบคั้นแล้วกัน พอเราทำเนี่ยไม่บีบคั้นเราจะเห็น ความ เป็นไปตามแห่ง พระธรรมคำสอนว่าชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมีทั้งรูปมีทั้งนาม พอเราเข้าใจเนี่ยนะฮะ เข้าใจและเข้าถึงนะฮะก็จะมีสติเป็นตัวกลางๆเนี่ย ก็จะแยกแยะว่าสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าการรับรู้เพื่อจะให้ นามธรรมของเราเนี่ย นะแสดงบทบาทนะให้เราได้รู้จักนั่นเองนะครับ แล้วจะเห็นว่าความโกรธที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ ถ้า ยังมีความพยาบาทเนี่ยเราก็รู้ว่าอันนี้เรียกว่า ตัวตนนะฮะยึดมั่นถือมั่นทำให้ได้ยินได้เห็นแล้วเกิดสภาพ โทสะเกิดสภาพ ต่อสู้นะฮะ แต่ถ้าหากว่าเราเห็นสภาพ จิตใจหรือนามธรรมนั้น หมดความต่อสู้หมดการต่อสู้โต้ตอบจะมีอาการที่เกิดขึ้น อย่างนี้ก็ทำให้เราได้เห็นเหมือนกันว่าทุกข์ในใจเริ่ม เห็นความ หมดความพยาบาท นะมันก็เป็นเรื่องที่เราค่อยๆสังเกต นะทุกข์เริ่มดับลงนั่นเองนะครับ อย่างนี้เรียกบทความแปรปรวนยึดมั่นไม่คลองไว้ในใจ เมื่อรู้ว่าเกิด ก็เห็นการเกิด แล้วก็เห็นความไม่เที่ยงเห็นความหมดไป นะอันนี้เป็นแนวทางพื้นฐานเบื้องต้นในการเห็นทุกข์ดับ นะทุกข์ใจดับลงนั่นเองนะครับ ทุกข์ใจดับเนี่ยไม่สามารถจะให้อธิบายกันให้เข้าถึงเข้าใจ กันได้ง่ายเราต้องมีการกระทำเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าถึง นะครับถ้าหากว่าเราไม่กระทำเมื่อไหร่ก็ไม่เข้าถึงนะครับ มีข้อมูลเยอะจากทรงจำแต่ไม่ฝึกไม่กระทำก็ไม่เข้าถึงการดับทุกข์ทางใจ นะครับบางทีเนี่ยถ้าดับมากๆเนี่ยไม่ต้องกินยาเลยด้วยซ้ำ บางทีคนเราเนี่ยทุกข์จากความที่จิตใจเนี่ยหรือสังขารปรุงแต่งหรือความคิดปรุงแต่งเนี่ยทำให้ ระบบกายของเราเนี่ยแปรปรวนไปด้วย นะครับใช้ผู้พูดจะใช้คำว่ากินก็ไม่ได้ถ่ายก็ไม่ออก ระบบกินระบบอากาศระบบการขับถ่าย ไม่รู้สึกไม่ธรรมชาตินะครับ เพราะเหตุจากความทุกข์ทางใจของเรานั่นเองนะครับทำให้ เรา มีการเรียนรู้ตามพระธรรมคำสอนแล้วจะเห็น การค่อยๆดับลงนะครับ แต่เห็นว่าจริงๆเบื้องต้นเนี่ยการดับเบื้องต้นเนี่ยอาการเกิดขึ้นในใจนะครับ แต่เกิดแล้วไม่มีแรงพยาบาทนั่นเองนะครับไม่มีแรงความอยากการเบียดเบียนต่างๆไม่มี คือ ตามความรู้สึกที่ปรากฏเนี่ยนะมันเป็นเรื่อง เห็นทุกข์และทุกข์ก็เกิดขึ้นจริงนะครับ แต่ทุกข์เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นการดับไป นั่นเองทำให้ไม่มีแรงพยาบาทหรือแรงยึดมั่นต่างๆนะครับแต่อาการมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน นะใจของเรายังเป็นยังโกรธยังรู้สึกปฏิฆะยังรู้สึก ควบคุมตัวเองไม่ได้ยังรู้สึกเป็นไปตามวาระที่เกิด นะแล้วเนี่ยมีนะฮะถ้าหากว่าเราเห็นอย่างนี้แล้วมันก็มี ความเป็นจริงนะครับทำให้ บรรเทาแล้วก็มีความสุขเริ่มมีความสุขนะครับ แต่ถ้าเราฝึกจนกระทั่งปราณีตไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ดูอาการไปเรื่อยดูความไม่เที่ยงไปเรื่อยแล้วจิตใจของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆด้วย จากเดิมมีความรู้สึกเกิดอย่างนั้นแล้วก็ยาวนานขนาดนั้นและดับ แต่มาถึงช่วงที่มันดีขึ้นเนี่ยเกิดอย่างนั้นแต่เบากว่านั้นแล้วก็สั้นกว่านั้นอย่างนี้นะครับ ทุกข์ก็มันค่อยๆดับไปแบบนั้น นะครับไม่ใช่ว่าตัดโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเนี่ยถ้าตัดโป๊ะเป๊ะหมายถึงเราใช้วิธีการ บำบัดเฉยๆยังไม่ได้ ทำลายโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าทำลายโดยธรรมชาติก็จะต้องเห็นสภาวะ แห่งความเป็นจริง โดยที่ เห็นความไม่เที่ยงความยึดไม่ได้ความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะครับนั่นคือเห็นตามความเป็นจริง ส่วนจิตใจจะอ่อน แค่ไหนนั้น ก็ปล่อยไปตามเหตุที่เขาจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป คือรู้ตามนะครับ แต่ถ้าเราบำบัดหรือเลี่ยงเนี่ยก็เบื้องต้นเราก็มีการภาวนากันที่เราเลี่ยงหรือเราบำบัด นะครับแต่ถ้าเราสติเราอ่อนเราก็ไม่สามารถที่จะบำบัดได้เราก็ต้อง เขาเรียก หมกมุ่นอยู่กับการภาวนาไปเรื่อยนะครับ หลบไปไม่เจอคนอะไรเงี้ยแหละครับทำให้การภาวนาของเราเป็นสันโดษเป็นตามลำพัง ไม่เกี่ยวข้องกับสังคมอันนี้ก็ต้องพิจารณาว่าสุดโต่งหรือเปล่า นะครับถ้าเราจะเอาให้เกิดเห็นทุกข์ในใจและดับลงไป เราก็ต้องเห็นความจริงนะครับว่าสิ่งที่ทุกข์เกิดขึ้นนั้น เกิดขึ้นแล้วจากตาเห็น จากสิ่งสัมผัสภายนอก ทุกอย่างนะครับถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงและเห็นทุกข์เนี่ย เราก็ยังยืนยันรับรองตัวเราเองกันได้เหมือนกันนะครับว่าเห็นทุกข์แล้วทุกข์ไม่เที่ยงแล้วทุกข์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลง นั่นหมายถึงเราเดินทางแล้วนะครับถ้าหากว่าเรายังควบคุมยังบังคับยังหลีกเลี่ยงยังหลบหลีก นั่นเราก็ยังต้องเรียนรู้อยู่นะครับอันนี้สิ่งสำคัญ นะครับยังแตะต้องไม่ได้ยังอยู่กับโลกเป็นจริงไม่ได้ ยังต้องวิ่งหนียังต้องทุรนทุรายก็รู้เหตุอยู่แล้วจิตใจสะดุ้งสะเทือนขนาดนี้ มันเป็นเรื่องทุกข์นะครับถ้าเราไม่ทุกข์หรือทุกข์เบาลงเนี่ยเราเปิดความรู้สึกของเราเนี่ย โล่งแจ้งได้เลยนะครับ กล้าใช้ชีวิตกล้ายิ้มแย้มแจ่มใส กล้ารับความเป็นจริงได้อันนี้เป็นเรื่อง การแก้ไขทุกข์ทางใจนะครับเป็นผลสำเร็จขึ้น ทำให้เราเป็นคนที่กล้าหาญนะครับมั่นคงยินดีกับผู้ที่กระทำกรรมที่ดีนะครับ ทุกข์จึงบรรเทาลงไปและมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับกับภายในตัวเอง แล้วก็ภายในสิ่งที่เราได้สัมผัสกันนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังเป็นเบื้องต้นอย่างนี้แล้วก็วันหน้าก็จะมาต่อกันใหม่นะครับ ต้องขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ